นี่เป็นไผ่นะครับไผ่ย้อมสีนะครับ ที่ทำ ค้อนก็ทำลายให้นะครับ อันนี้เป็นทรง บอลลูนนะครับอันนี้เป็น ทรงกองนะครับ หัวมนนะครับ พอพ่นสีออกมามันจะเงากว่าไม่ย้อมนะครับ นี่ครับ นี่บอลลูนเหมือนกัน2ใบจะส่งพรุ่งนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามนะครับ ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ3ใบนะครับ3ใบที่จะส่งพรุ่งนี้นะครับ มี ทรงกองหัวมนนะครับ แล้วก็บอลลูน ที่มารีวิวคือ มานำเสนอก็ คือ มันเป็นไผ่นะครับไผ่น้ำไผ่สีสุกนะครับ เหลาด้วยมือ แล้วก็มาย้อมสี ผมเอามาย้อมสีนะครับ แล้วก็ตกแต่งภายในใหม่หมดนะครับ มาเปลี่ยน ว่าจะดูดีไหมนะครับก็โอเคครับผ่านไปด้วยดีครับ อันนี้ ย้อมสีนี่ผมรับมาก็ ประมาณเกือบ10ใบนะครับ ที่ทำมานะครับกับรวมที่ยังไม่ทำด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ ให้ความสนใจก็เยอะก็เริ่มจะเยอะนะครับ เริ่มจะเยอะนะครับ <laughs> ดูใบแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะ ถ้าไม่ย้อมก็คงจะเคยเห็นนะครับ แต่ตัวย้อมก็คงจะ ไม่มีใครเคยเห็นนะครับของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลายก็เปลี่ยนใหม่ผมเปลี่ยนใหม่คือผมจะมายึด ตัวข้างในนะครับ ยึดแป้นข้างในนะครับแล้วก็ ใส่เหมือนเดิมครับใส่ลายยึด คือจะยิงนะครับจะยิง ตะปูยึดนะครับ ยิงตะปูยึดหมดนะครับจะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับ ลายผมจะใส่เส้นเล็กนะครับ จะไม่ใช้เส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่มันดู ไม่สวยแล้วก็ดูมักง่ายเกินไปนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างผมก็ยึด แต่ไม่ใช้ตัวตรงใช้ทำเป็นโค้งเอานะครับ เป็นตัวโค้งนะครับ สติกเกอร์ผมมาติดข้างล่างนะครับ จะมีเบอร์โทรนะครับแล้วก็ QR code นะครับแล้วก็ ID Line นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ติดข้างใน เพราะว่ามันเกะกะลูกตานะครับ ก็จะคอนนะครับ ผมก็จะทำลายให้นะครับ ข้างในประตูนะครับก็โอเคนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ เพิ่มเติมคือย้อมสีนะครับ แล้วก็เรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลแก่นะครับน้ำตาลแก่คือผมจะใส่เยอะนะครับให้มันออกดำหน่อยๆแต่ถ้าไปโดนแดดนะครับออกไปข้างนอกมันจะออกเป็นน้ำตาลแก่ แต่ถ้าเอาเข้า มาในร่มนะครับมันจะออกสีดำๆนะครับ แต่ไม่มันจะไม่ดำสนิทนะครับจะดำออก ดำสวยนะ ดำดีสีไม่ตกนะครับตัวนี้ ผมเปิดไฟให้มันสะท้อนมา จะได้ดูว่ามันเงาไหมนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับอันนี้พ่นหนานะครับ สีนี้จะพ่นหนามาตรฐานเลยนะครับจะไม่เหมือนเดิมนะครับจะปรับ ทำใหม่หมดนะครับ อันนี้บอลลูน66ซี่นะครับ16นิ้วนะครับ สูง16ถึง17นิ้วนะครับ มาดูตัวท็อปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมทำมา2ใบคล้ายกันเหมือนกันเป๊ะนะครับ อันนี้อีกใบหนึ่งนะครับที่ทำ กันไอ้ที่นี่ใส่คือไว้เกี่ยว โถข้าวนะครับ ใช้แบบ ที่ไม่ใช่วงกลมนะที่มีตะขอเกี่ยวคือเอามาเสียบนี่เรียบร้อยเลยนะครับพอดีเลย มาดูตัวท็อปนะครับตัวนี้ ตัวบอลลูนเนี่ย ก็ราคาจะไม่ เกิน 2,000 นะครับแต่ตัวนี้จะเกินครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวสูงใหญ่16นิ้วนะครับ66ซี่นะครับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยนิ้วชี้นี่เข้าไม่ได้นะครับ ซี่มันนะ น่าจะกันนกกระจอกได้นะครับ หัวอะไรเหมือนเดิมแต่ตัวนี้ จะเป็นออก แนวสีน้ำตาลอ่อนนะครับแต่สีนี้จะ เงามากครับ แต่ดูแล้วมันเป็นจืดๆสีนี้จืดแต่แล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบสีนี้เนาะถ้าออกดำๆมันจะดูแล้วมันดูแล้วมันจะ กลืนแล้วมันจะตัด กับหวายแล้วมันจะสวยนะครับ ยิ่งออกดำมันก็ยิ่งจะตัดลายมันก็สวยนะครับ เวลาเอาไปแขวนไว้เรามองมันก็ไม่เบื่อ รับประกันได้นะครับสีไม่ตกแน่นอนไม่ลอกนะครับเพราะผมใช้ยูนิเทนครับ ยูนิเทนพ่นนะครับให้ พ่นอย่างหนาเลย ใช้หัวพ่นกระป๋องใหญ่นะ ก็ใช้หมดใบหนึ่งก็กระป๋องหนึ่งนะครับ อัดให้เงาไปเลยนะครับตัวนี้ ให้คุ้มค่าราคาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ 2,500 นะครับ รวมหมดนะครับรวมหมด โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคนขายสุ่มนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ